มาแล้วครับ โตโยต้า อัลติส 1.6G ปี 2019 ตัวนี้ราคา 439,000 บาทนะคุณลูกค้า คันนี้ไมล์น้อยนะคุณลูกค้าผ่อนสบายนะ เริ่มต้นเพียง 7,468 บาทนะคุณลูกค้า ท่านใดจึงการรถมือ2เกรด A ผมเชียร์คันนี้เลยนะครับ ขอเพียงคุณลูกค้านะครับรายได้นะครับเอา 14,000 ขึ้นแล้วกันนะอายุงาน 1 ปีนะครับคุณลูกค้าเอาคันนี้ไปได้เลย หรือจะอาชีพอะไรก็ได้จะเป็นชาวไร่ชาวสวนชาวนานะครับหรือค้าขายก็ได้นะครับข้าราชการผมแนะนำลองมาดูรถก่อนนะครับที่เพชรยนต์มินบุรีสาขามินบุรีนะครับหรือติดต่อโทรหาน็อตก่อนก็ได้ หรืออยู่ต่างจังหวัด เรามีบริการฝากเซ็นนะครับคุณลูกค้าสามารถเซ็นที่ต่างจังหวัดก็ได้มีรถบริการรับส่งถึงบ้านเลยนะครับคุณลูกค้าเนาะคุณอยู่ต่างจังหวัดคุณก็สามารถซื้อรถกับทางเราได้ครับไม่จำเป็นจะต้องมาถึงที่กรุงเทพนะคุณลูกค้านะครับดูรถไว้ก่อนนะครับคันนี้เลยนะครับรถมือหนึ่งนะครับ รถของเรานะครับ มือหนึ่งจากหน่วยงานราชการนะครับเราประมูลมานะครับคุณลูกค้าคันนี้นะครับ รถคันนี้นะไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยเคยโดนถูกชนหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้พาชมนะครับคุณลูกค้าอ่ะมาดูตัวรถกันหน่อยตัวนี้นะครับ ตัวรถตัวนี้สีบรอนซ์เงินนะเป็นไงครับด้านหน้าไม่มีรอยขูดรอยเฉี่ยวรอยชนนะครับอันนี้มาจากเดิมๆนะครับคุณลูกค้าเดิมๆนะมาดูตัวโลโก้กันหน่อย ตัวโลโก้เป็นโครเมียมนะคุณลูกค้าโลโก้เป็นโครเมียม2เส้นนะคุณลูกค้านะหลอดไฟนะครับหลอดไฟหลอด multi นะคุณลูกค้าหลอด multi หลอดใหญ่ๆนะครับนี่สวยไหมด้านล่างนะครับเลขทะเบียนนะ4027นะครับด้านล่างเป็นสีดำนะครับตัดกระจังด้านล่างสีดำตัดตัวรถได้ค่อนข้างสวยนะคุณลูกค้าเนาะ ตัวล้อนะครับเป็นล้ออัลลอยนะครับ two-tone นะคันนี้เป็น two-tone นะครับค่อนข้างสวยนะครับน็อตนะครับน็อต5รูดูครับตัวล้อนะไม่มีรอยขูดนะครับไม่มีรอยเฉี่ยวเลยไม่มีรอยชนนะครับเดิมๆนะครับคุณลูกค้าเป็นดิสเบรกครับตัวนี้ระบบดิสเบรกหน้าหลังมีระบบป้องกันการล็อกล้อด้วยนะครับแล้วก็การเลื่อนไถลนะครับขอบ15นะคุณลูกค้าตัวนี้ขอบ15ดูให้ดูก่อน ลูกค้ามองเห็นไหมเนาะนี่ครับขอบ15นะครับตัวนี้นะครับดอกยางยังสภาพสมบูรณ์คุณลูกค้าดอกยางสภาพสมบูรณ์นะครับออกรถไปขับได้เลยนะครับไม่ต้องเปลี่ยนยางนะครับคุณลูกค้า ดอกยางตัวนี้ปี21นะ ดูนะครับคุณลูกค้าออกรถไปไม่ต้องเปลี่ยนยางนะครับขับได้เลยนะประหยัดเงินลูกค้าอีกเนาะตัวนี้อ่ะมาดูหลอดไฟนะตัวกระจกมองข้างนะครับเป็นไฟฟ้านะครับตัดกับไฟเลี้ยวดีไซน์มาค่อนข้างสวยนะครับตัวนี้สามารถพับเก็บตัวนี้นะมีปุ่ม พับเก็บนะครับกดปิดได้นะครับ ตัวกระจกด้านบนนะครับกระจกนะครับตัวนี้กระจกติดฟิล์มรอบคันนะครับเดิมๆจากโรงงานมีนี่ครับตัดด้วยเส้นโครเมียมดีไซน์ค่อนข้างสวยระบบล็อกอัตโนมัติตัวนี้มากับรถด้วยนะครับที่เปิดประตูดีไซน์ด้วยโครเมียมนะคุณลูกค้าแค่มีกุญแจนะครับ มีกุญแจไม่ต้องขันนะเดินไปใกล้แล้วก็กดเปิดได้เลยนะครับคุณลูกค้าอันนี้นะครับ แค่เอามือเอื้อมเข้าไปแล้วก็เปิดได้เลยนะครับค่อนข้างจะสะดวกสบายนะครับตัวนี้เนาะ นี่ให้ดูเลย ตัวรถของเรานะ ไม่เคยถูกชนถูกเฉี่ยวนะนี่ผมให้ดูก่อนนะ อันนี้ด้านข้างครับ อันนี้ผมพาชมก่อนนะดูล้อ ล้อหลังเป็นดิสเบรกนะครับ ตัวนี้นะล้อหลังดิสเบรกนะครับเนี่ยให้ดูเลยไม่มีรอยขูดรอยเฉี่ยวรอยชนนะครับดิสเบรกครบทุกล้อเลยเนาะสภาพสมบูรณ์มาดูท้ายกันหน่อยนี่ครับท้าย เป็นไงครับ ท้ายสวยไหม ให้ดูนะครับ ท้ายไม่มีรอยขูดรอยเฉี่ยวเลยนะครับ สภาพเดิมไม่มีรอยชนนะครับ ไม่ยุบนะครับ ไม่มีลักยิ้มนะคุณลูกค้าเนาะสภาพเดิมไม่มีรอยทุบรอยตีนะครับคุณลูกค้าเดิมๆจากโรงงานด้วยนะครับคันนี้เนาะดูจากสภาพเลยเห็นไหมครับคุณลูกค้านี่เนาะตัวหนังสือยังอยู่ครบนะครับ หลอดไฟนะครับ ตัวนี้หลอด LED นะครับ ตัดด้วยเส้นโครเมียมนะคุณลูกค้า เห็นไหมสวยครับเลขทะเบียนก็สวย 4027 นะคุณลูกค้า เดี๋ยวผมเปิด นี่กดเปิดจากทางนี้นะครับเอาให้ชมภายในดูโอ้เป็นไงครับ ข้างในค่อนข้างกว้างนะ เก็บของนะครับ ได้เยอะมากเลยนะครับ เดินทางไปต่างจังหวัดไม่มีปัญหานะครับ ใส่ของยูจุเลยนะครับคุณลูกค้า ซื้อรถกระทางเซลล์น็อตนะ ผมแถมอันนี้ให้ไปด้วยนะครับ เป็นชุดนี้ครับ นี่อ๋ออันนี้วันผมเอาออกนะครับ เป็นล้อแม่แรงครับ มีล้ออะไรสำรองแล้วก็แม่แรงแล้วก็ชุดเครื่องมือนะครับ อันนี้ถ้าคุณลูกค้าซื้อผมแถมไปด้วย อันนี้ผมถอดออกไปนะครับคุณลูกค้ายกออกไปทำความสะอาดนะไม่ต้องกลัวนะครับรถเราทำความสะอาดหมดใหม่ทั้งคันเลย เพราะว่าเรารับรถมาเราต้องดูดฝุ่นต้องทำความสะอาด ให้เหมือนสภาพรถมือหนึ่งนะครับ หลอดไฟนะครับมีหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะ ไม่ทราบคุณลูกค้ามองเห็นเปล่านะครับ ตรงนี้หลอดไฟดวงที่3นะครับ2แล้วก็3ตรงนี้นะครับ รวมกัน3หลอดแล้วก็กระจกนี้เดิมๆจากโรงงานนี่ครับ ตัว สัญลักษณ์ยังอยู่ครบนะคุณลูกค้ามาดูฝั่งนี้ต่อ นี่ครับล้อเนาะผมให้ชมเลยนะครับ รอบๆวิธีการสังเกตรถนะครับรถเคยถูกชนหรือไม่ให้ดูง่ายๆครับดูตรงนี้ครับนี่ ผมถอยคุณลูกค้าดูเลยเนาะ เบาะนะครับ ต้องขอบอกก่อนว่าเบาะของเรานะครับ ถอดทำความสะอาดดูดฝุ่นอยู่เนาะอันนี้ผมพาชมว่ารถไม่เคยชนถูกชนด้านข้างดูยังไงตรงนี้ครับ นี่ครับประเก็นยางผมถอดให้ดูเลยเป็นไงครับ ผมแกะให้ดูเลยนี่ครับเม็ดอาร์ตเรียงสวยนะครับ ตัวนี้จะเป็นรอยการยืนยันได้เลยว่าถ้ารถถูกชนด้านข้างครับ ตรงนี้จะเสียรูปนะครับ จะต้องยับนะครับ ต้องล้มบี้นะครับ ตรงนี้ไม่มีเลยนะครับ เดิมๆ นี่นะครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับ ค่อนข้างโอเคนะครับ ผมตรวจให้ดูเลยนี่ครับ ประตูนะครับ ไม่เสียรูปนะ ประตูไม่เสียรูปนะครับ ตามสไตล์เลยประตูหลังมีระบบล็อกเด็กมาให้ครับ ตัวนี้ป้องกันไม่ให้เด็กออกจากนอกรถนะครับโครงเดิมสภาพเดิมยังสวยนะคุณลูกค้าโครงเดิมสภาพเดิมยังสวยนะครับ เดิมๆหมดเลยเนาะ อันนี้ประตูด้านข้างห้องคนขับนะครับ ผมไล่คุณลูกค้าดูเลย ลูกเล่นของประตูตัวนี้นะมีนี่มาให้ครับนี่ ลำโพง tweeter นะครับ แล้วก็ลำโพงประตูหน้านะครับ ที่ใส่แก้วน้ำที่วางแขนตรงนี้เป็นฟองน้ำนะครับ หนังฟองน้ำนะ ตัดด้วยโครเมียมนะตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนาะนี่ ให้ดูเลย นี่ผมแกะให้ดูเลยเป็นไงครับ สวยไหม สวยไหมครับ ค่อนข้างสวยนะ ผมยังชอบมากเลยนะครับ นี่ให้ดูกันเลย อันนี้คือเม็ดอาร์ตนะครับ เม็ดอาร์ตไม่มีรอยการถูก ถ้าถูกชนครับเม็ดอาร์ตจะยุบนะดูน็อตตัวนี้นะครับน็อตเป็นไง รอยเดิมนะ น็อตเลยเดิมนะครับ นี่ เป็นไงครับตัวนี้ครับนี่เลขตัวถังผลิตในประเทศไทยนะครับให้ดูเลยว่าเรานะครับรถของเราไม่เคยถูกชนแน่นอนนะครับสภาพเดิมๆมาเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับเดี๋ยวผมพาคุณลูกค้าชมภายในกันหน่อยนี้สวยนะส่วนตัวผมยังชอบเลยนะครับคันนี้ค่อนข้างจะสภาพยังดีมากเลยอ่ะมาดู ตัวเครื่องกันหน่อยนะครับนี่ผมพาชมข้างในเลย นี่ครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้านะครับ power ไฟฟ้าเนาะ เดี๋ยวให้ดูนะครับตัวนี้เนาะนี่เดี๋ยวผมจะสตาร์ทรถให้ดูนะนิดนึงดึง ลำดับแรกนะครับตัวนี้เป็นกุญแจเป็น keyless นะคุณลูกค้ากุญแจเป็น keyless นะครับตึ๊บ ไม่ต้องใช้ ลูกค้าวางไว้นี้ได้เลย หนึ่งผมวางไว้ข้างล่างนะปุ๊บแล้วผมก็แค่เหยียบเบรก ผมแค่เหยียบเบรกนะครับอันนี้ผมเปิดไฟฉุกเฉินไว้ผมขออนุญาตปิดไฟฉุกเฉินก่อน นะครับตึง ผมเหยียบเบรกนะครับ สตาร์ท โอเคลมตีหน้าเลยครับนี่ดูไมค์นะ ชัดเจนนะครับคุณลูกค้าไมค์แสนต้นๆนะครับคุณลูกค้าแสนกลางก็ได้ นะครับนี่มาดู ตัวนี้นะครับหน้าปัดนะครับเป็นแอนะล็อกตัวเข็มไมค์เป็นแอนะล็อกนะครับคุณลูกค้าเนาะ ชัดเจนนะครับตัวนี้ พัดลมแอร์เป็นแบบ360องศา360องศานะครับข้อดีของพัดลม360องศาคือมันทั่วห้องอะครับตัวนี้เนาะ มันทั่วห้องมีแรงลมนะมีลมออกมา1 2 3 4นะครับค่อนข้างดีเลยนะตัวนี้พัดลมตัวแอร์นะครับแอร์คุณลูกค้าตัวนี้ครับคุณลูกค้าสามารถปรับได้นะมีเลือกหลายโหมดนะมีโหมดลงตัวลงตัวลงขาลงขาอย่างเดียวแล้วก็ไล่ฝ้านะครับคุณลูกค้าพัดลมแอร์นะ วันนี้พัดลมแอร์นะครับเดี๋ยวให้ดูเลย พัดลมแอร์แรงสูงสุดอยู่ถึง4ระดับนะผมเบาแอร์หน่อยเดี๋ยวคุณลูกค้าจะไม่ได้ยินนะครับมีถึง4ระดับเลยนะครับตอนนี้อุณหภูมินะครับ คุณลูกค้าซื้อรถกับทางเรานะก็จะมีแถมหลายตัวไปเลยนะครับตอนนี้ เกียร์มันเกียร์ออโต้นะครับแบบขั้นบันได1 2 3 4 5 6 7นะครับ7 step นะคุณลูกค้า เนาะนะครับคุณลูกค้าสามารถเลือกได้หลากหลายรูปแบบเลยนะครับ ตัวนี้ เบรกมือแถมหนังมาด้วยที่ใส่ซองหนังนะครับอันนี้ที่ใส่แก้วน้ำนะครับมีมาให้ด้วยที่พักแขนนะครับมีช่องใส่เอกสารช่องใส่ของมาให้ด้วยอันนี้ มากับตัวนี้เลยนะครับที่ใส่ซองคอนโซลหน้าค่อนข้างกว้างนะครับคอนโซลหน้าค่อนข้างกว้างลึกนะโดยรวมค่อนข้างโอเคใช้ได้นะครับด้านบนมีเนี่ยที่กันแดดมีกระจกให้มีหลอดไฟมาอีกติดครับหลอดไฟติดนะตอนนี้หลอดไฟตรงกลางติดนะครับอันนี้ผมเปิดทิ้งไว้หลอดไฟยังขาวอยู่นะครับหลอดไฟขาวนะครับ หลอดไฟยังขาวนะครับไม่ใช่เหลือง หลอดไฟน่ะเหลืองนะครับแต่ว่า กระจกนะครับยังขาวอยู่นะโอเคนะครับฝั่งนี้ก็มีนี่นะครับ ไฟติดนะโอเคโดยรวมใช้ได้นะครับตรงกลางนี่ก็มีหลอดไฟด้วยนะครับไฟติดเนาะที่ยืดแขนมีให้มา1 2 3 4 จุดนะครับรวมแล้ว4จุดใช้ได้นะครับโอเคโดยรวมใช้ได้เบาะหนัง ใช้ได้นะครับโดยรวมค่อนข้างโอเคนะครับตัววิทยุตัวนี้นะผมบอกก่อนว่าตัวนี้พวงมาลัยเราสามารถปรับนะครับปรับลงปรับล่างมาหน้าไปหลังได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัววิทยุ
คนเอ่ยปากบอกก่อนนะฮะ คนบอกก่อนชนะบางคนบอกแบบนั้น
ผมขออนุญาตเบาเสียงนะ
คนที่
นี่ครับ ดูครับ วิทยุนะตัววิทยุนะครับคุณลูกค้า ปรับโหมดตรงนี้ได้นะครับเมื่อกี้ผมเพิ่มเสียงลดเสียงอันนี้ผมเพิ่มเสียงนะ
ที่
คุณลูกค้าขับรถอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปเอื้อมนู่นนะมันทำให้
คืนไป
โอกาสเกิดอุบัติเหตุได้คุณลูกค้าปรับตรงนี้เลยนะครับอันนี้เบาเสียงเอานะครับ เลื่อน เปลี่ยนคลื่นวิทยุได้ตัววิทยุเรารองรับ AM FM นะครับแล้วก็แผ่น CD นะคุณลูกค้ามีหลายโหมดเลยนะครับสามารถปรับเสียงลดเสียงตรงนี้ก็ได้นะครับตอนที่ช่องนี้เป็นไฟฉุกเฉินนะ นี่ครับไฟฉุกเฉินลูกเล่นมีหลายตัวนะกระจกไฟฟ้านะครับดูตัวนี้นะ นี่ครับพับเก็บกระจกนะครับกดพับเก็บได้นี้ก็เลือกปรับโหมดนะครับคุณจะปรับกระจกซ้ายก็ฝั่งนี้แล้วก็กดปรับหน้าปรับหลังซ้ายขวาได้ครับเลือกกระจกขวาก็ฝั่งนี้ซ้ายขวาหน้าหลังได้ให้มาค่อนข้างเยอะนะครับ โดยรวมลูกเล่นให้มาค่อนข้างเยอะแล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะครับไม่ทราบคุณลูกค้ามองเห็นหรือเปล่านี่ครับระบบ การสไลด์นะครับอาจจะมืดหน่อยนะครับการสไลด์คือกดปุ๊บจะช่วยในเรื่องการพยุงรถไม่ให้เกิดการสไลด์ได้ง่ายเวลาคุณขับรถในทางที่ฝนตกอะไรอย่างนี้ครับเหมาะกับสุภาพสตรีก็ได้นะครับเวลาที่แบบอุ้ยรถมันลื่นมันถนนมันลื่นนู่นนี่นั่นนะครับ ถือว่าเป็นระบบช่วยการ safety ได้ดีนะครับขึ้นชื่อของโตโยต้าคือช่วงล่างเขาค่อนข้างจะแข็งแรงเวลาเลี้ยวนะครับไม่ค่อยมีปัญหานะครับตรงนี้นะครับมี Airbag นะครับ7นะครับ Airbag 7 ตัวนะครับคุณลูกค้าไม่ต้องกลัวนะครับระบบความปลอดภัยดีเวอร์ผมยังชอบมากเลยแล้วก็ราคาก็ไม่แพงนะสมเหตุสมผล สมเหตุสมผลกับราคาที่คุณจ่ายนะครับคันนี้เนาะ439,000 บาทนะครับผ่อน 7,000 นะครับ เนาะแล้วก็ไม่แค่แสนกลางๆนะผมส่วนตัวผมยังค่อนข้างมองส่วนตัวก็ยังว่าคุ้มนะ เพราะว่าถ้าคุณซื้อบ้านซื้ออะไรอย่างเนี้ยหรือมีมอไซค์นะครับมอไซค์ก็หนัง หุ้มเหล็กแต่อันนี้คือเหล็กหุ้มหนังยังไงก็คุ้มครับ มีหลายๆลูกค้าหลายๆคนเขาบอกซื้อรถกับทางเพชรยนต์มา10 กว่าปีรถไม่มีปัญหาแน่นอนครับเพราะว่าทางเพชรยนต์เราค่อนข้างจะเช็ครถนะครับ อย่างดีนะครับค่อนข้างจะเช็ครถอย่างดีก่อนที่จะ นำรถสู่มือลูกค้านะครับก็คือเรามีฝ่ายเช็ครถเนาะเดี๋ยวผม ขอไปเปิดตัวเครื่องให้ดูดีกว่าเนาะเพราะว่าตอนนี้ผม สตาร์ทรถอยู่ พาดูตัวเครื่องกันดีกว่านะครับ ว่ารถเป็นยังไง เนาะมาดูรถกัน อันนี้ผมเปิดฝากระโปรงหน้านะ ผมจะพาเช็คว่ารถนะครับ มีการกระตุกไหม เครื่องสะดุดไหม เครื่องดัง เครื่องทำงานหนัก เสียงดังไหม นะครับมาดูกันเป็นไงครับ ตัวรถค่อนข้างใหม่นะครับ รถค่อนข้างสภาพใหม่ ไม่มีคราบน้ำมัน ไม่มีคราบสนิมครับ ทางเพชรยนต์เราจะคัดรถก่อนที่จะนำมาจำหน่ายนะครับ ก็คือถ้ารถตกรถจมน้ำเราไม่รับนะครับ รถ ตัดแต่งตัวถังเราก็ไม่รับนะครับ รถชนนะครับ ก็ไม่รับนะครับ แล้วก็ระบบไฟระบบเกียร์นะครับ เราเช็คก่อนนะครับดังนั้นคุณลูกค้าบอกว่าไม่ต้องกลัวว่าเอ๊ะ ซื้อรถ กับทางเราทำไม ราคาแพงกว่าของท้องตลาดแน่นอนครับ เราคัดรถ 4-5 ดาวครับ ของร้านของเต็นท์ทั่วไปจะรับแค่ 1-3 ดาว แต่ทางของเราจะไม่ใช่ทางเต็นท์นะเราจะเรียกว่าบริษัทนะครับ บริษัทเพชรยนต์นะครับ รับรถ 4-5 ดาว เราเปิดมากว่า 23 ปี เราค่อนข้างจะซีเรียสในการเลือกรถก่อนจะมาจำหน่ายนะครับ เพราะรับรถมาขายไม่ออกเราเจ๊งครับ เนาะแบตเตอรี่นะคุณลูกค้าตัวนี้แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ซื้อกับเซลล์น็อตเราเปลี่ยนแบตให้ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับ เปลี่ยนกรองให้แล้วก็ระบบไฟนะครับ เราเช็คให้หมดเลยเนาะคุณลูกค้าเอารถกับทางผมผมกล้าพูดเลยว่าฟรีดาวน์นะคุณลูกค้าฟรีดาวน์ด้วยนะครับคุณลูกค้ามีให้นะครับ30 วันรับประกันรถมีปัญหาเอาไปเสร็จมาอย่าทางเพชรยนต์จัดการให้นะครับเนาะ ก็ผมแนะนำว่าซื้อกับทางผมนะครับ ผมจะดำเนินการให้คุณอยู่ต่างจังหวัดเรามีฝากเส้นนะครับ คุณไม่ต้องมาก็ได้คุณโอนเงินมาก็ได้ แล้วเราจะมีรถบริการไปส่งคุณถึงบ้านเลยเนาะผมแนะนำนะครับ ซื้อรถกับทางผม มีบริการมากมายนะครับ ของแถมไม่ต้องห่วงครับมีให้เยอะนะครับ คุณอยากได้อะไรก็แจ้งได้นะครับ ก็แนะนำนะติดต่อผมน็อตบริษัทเพชรยนต์นะครับ ผมจะทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างอยู่แล้วนะครับ อย่าลืมนะครับน็อตเพชรยนต์นะ ผมมีเบอร์ให้อยู่ก็ 084-252-691 แล้วก็ ID Line ครับ 0804755955 นะครับ เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมหน่อย ผมมี YouTube 3 ช่องนะครับ มี น็อตเก๋งมือสองน็อตวีออสมือสองแล้วก็น็อตรถมือสองนะครับ3ช่องนี้นะครับ ก็ฝากมากดไลค์กดแชร์กดติดตามผมหน่อยแล้วกันนะครับ ก็ท่านใดเข้ามาชมแล้วก็อยากจะคอมเมนต์เฮ้ยผมสนใจรุ่นนี้ช่วยรีวิวให้หน่อยได้ครับ สนใจรุ่นนี้รีวิวให้หน่อยได้ครับ อยากสอบถามรายละเอียดการผ่อนได้ครับ ถามมาได้เลยครับในช่องผมนะ ผมก็ จะเข้าไปตอบคุณลูกค้าหรือ อยากคุยเป็นส่วนตัวโทรมาได้เลยครับที่เบอร์ผมนะครับ หรือจะเข้าขับ หรือจะมาลองรถดูก่อนก็ได้ก็เข้ามาลองดูได้ ลองขับฟรีครับ ไม่ต้องกลัวไม่ซื้อไม่ว่ามาขับดูก่อนเนาะเพราะว่าการเลือกซื้อรถสักคันผมเข้าใจคุณลูกค้าครับ เข้ามาดูเข้ามาหากันก่อนได้ครับ มาดูหลายๆรอบ ถ้าถึงคราวที่ เมื่อรถ เมื่อคุณอยากออกรถ สักคันหนึ่ง แต่วันนี้รายได้ของคุณไม่เยอะ ผมแนะนำรถมือสองที่คุณภาพของเราครับ4-5 ดาว เพราะว่ารถของเราเป็นรถศูนย์ราชการนะ ผมเชียร์เลยนะครับ ผมดูมาหลายเต็นท์แล้ว นะครับ ผมเชียร์เลย นะครับ ผมเชียร์เลยว่าต้องที่นี่นะครับ จะคุ้มมากเลยนะครับ ดูมาหลายเต็นท์มากลูกค้าบ่นมาหลายที่แล้วว่า โอ้โห มีแต่รถราคาถูก แต่คุณภาพไม่ได้เรื่องเลย แต่ของเรานะครับ เปิดมากว่า 23 ปีเต็มนะครับ 23 ปีเต็ม ดังนั้นบอกว่าการที่จะขายรถมือสองคันต้องคุณภาพดีเท่านั้นนะครับ ก็ขอขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากเลยที่เข้ามาชมนะครับ สวัสดีครับ